Realmed Family สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือด Yuwell รุ่น 710 ค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 1. ก็คือเครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ มีทั้งหมด 1 เครื่อง แล้วก็ปากกาสำหรับเจาะเลือดนะคะ 1 ด้าม แล้วก็เข็มสำหรับเจาะเลือดมีทั้งหมด 10 ชุด แผ่นตรวจวัดระดับน้ำตาลมีทั้งหมด 10 ชิ้นค่ะ
โหมดสำหรับการใช้งาน โหมดแรกนะคะจะเป็นตัว M คือโหมด Memory Mode จะเอาไว้แสดงค่าเฉลี่ยย้อนหลังในการวัดระดับน้ำตาล 7 วัน 14 วัน 1 เดือน 2 เดือน และ 3 เดือนค่ะ โดยโหมดที่ 2 นะคะจะเป็นตัว C คือโหมดที่จะเอาไว้เข้าไปสู่หน้าต่างของการตั้งค่าวันที่และเวลา
วิธีการใช้เครื่องวัดระดับน้ำตาล โดยขั้นตอนแรกก่อนหยิบจับอุปกรณ์ควรล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ
ขั้นตอนแรกให้ฉีกซองแผ่นตรวจระดับน้ำตาลออก และสอดเข้าไปที่ช่องบริเวณด้านบนของตัวเครื่องวัดระดับน้ำตาลดังนี้ค่ะ จากนั้นให้ใส่ตัวเข็มเจาะเลือดลงในตัวแท่งปากกาสำหรับเจาะเลือด โดยหมุนตัวฝาของปากกาทวนเข็มนาฬิกาออก แล้วจึงใส่ตัวเข็มไปในด้ามปากกา จากนั้นให้บิดตัวเซฟของตัวเข็มเจาะเลือดออกก่อน และปิดฝาตัวปากกาให้เรียบร้อย ให้ดูบริเวณตัวหัวปากกาจะแสดงตัวเลขถึงความลึกของตัวเข็มที่เจาะลงไป โดยสามารถปรับได้ 5 ระดับ อยู่คนทั่วไปจะแนะนำอยู่ที่ระดับ 3 ดึงตัวปลายด้ามปากกาออกในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นทำความสะอาดบริเวณปลายนิ้วมือที่ต้องการเจาะเลือดให้สะอาด แล้วจึงนำหัวปากกาไปแนบกับบริเวณที่ต้องการเจาะแล้วกดปุ่มด้านข้างตัวปากกาในลักษณะนี้ นำเลือดที่ได้หยดลงไปที่บริเวณแถบด้านบนของแผ่นสำหรับตรวจน้ำตาลดังนี้ค่ะ หลังจากใช้งานแล้ว ให้นำแผ่นตรวจน้ำตาลและตัวเข็มทิ้งให้เรียบร้อย โดยตัวปากกาให้หมุนฝาออก แล้วใช้ตัวเข็มแทงเข้าไปในตัวเซฟตี้หัวเข็ม แล้วสไลด์ออกแบบนี้ค่ะ แนะนำให้แยกทิ้งนะคะ เพราะถือว่าเป็นขยะติดเชื้อ